Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจาก map Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม
ชนะแน่
บทอะไรบทอะไรฮะบทอะไร
กูชนะแน่ครับเอื้อ
โอ้จะได้เดี๋ยวเลือกเองเดี๋ยวเลือกเองเอาได้เขาเจ๋งเพลงไหนดี
เออเพลงไหนก็ได้เอื้อ
ใต้เปิดมาต้องเพลงแบบยิ่งใหญ่อลังการ
ขนาดไหนก็เชียว
เป็นอะไรวะ
นั่นไหนเพลงไหนนะ
อืม อันนี้สามนาทีอันนี้สามนาทีเหมือนกันอ่าวอร์มด้วยเอ่อ คิงฮิตแล้วกัน
นี่เลย
เอออะไรอะไรกลัวเหรอ
ไม่เห็นกลัวเลยง่าย
เออง่าย
ๆเออจริง ง่ายครับพี่
easy easy easy
easy easy easy
อืมมาละ เฮ้ยน้องไม่โหลดเออน้องไม่โหลดครับ
โอ้นนไม่หลบอีกกันครับ
คิโมคิโม ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เชื่อครับเชื่อครับ อยู่ๆก็พลาดท่าครับดูดิ
หรอ งอย อืมมาดิมาดิมาดิ
ไม่ไม่เคยเล่นฝั่งนี้ครับ
โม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  สี่สิบตัวแล้วนะเออร้อยตัวเปล่าเราอะ
ไม่ไม่ถึงครับ
อืมเฟสเด้งด้วยเออเออเอาดีเอาดีดีไม่ได้ปิดเฟส
แย่ถึงละ อุ้ยน่าจะถึงร้อยตัวนะครับอีกเนี่ย
เอ้ยอะไร
วิ่ง
เก่งมากไม่ใช่อยู่
ไม่ถึงหรอก วิ่งเก่งดีดีดูดูดูโนมิดครับ
เออ โนมิด <laughs> เราแปดสิบตัวแล้ว อืม สองเหลืออีกสองนาทีนะ
อุ้ย เฮ้ยทำไมเพลงนานจังอ่ะ
อะไรเบรกสามนาทีเอง
วิ่ง
สามนาทีเองสามนาทีเอง
ผ่านไป ผ่านไปหนึ่งนาทีมิดร้อยสามสิบเป็นไปได้
อ่า เฮ้ย เหลือหนึ่งนาที
อุ้ย ต้องชนะแล้วล่ะ
เออ อืมอืม อืม อืมเอาดิ เออเออ
นี่เป็นไงเป็นไง
อะไรเป็นไง
ลงมิดครับ
ขี้โม ขี้โมจังวะ
ดูสกอร์ได้ พันร้อยเจ็ดเจ็ดร้อยแปดสิบแล้ว
เดี๋ยวก็สองร้อยเนี่ย
ไม่ถึงเชื่อดิ
เนี่ยถึงละ
ไม่ถึง
เฮ้ย
เลยละ
ว้ายสองร้อยแล้ว
เลยแล้วเลยแล้วเลยแล้ว
โม้นี่หว่าโม้นี่หว่า
เออสกอร์คำคอ
ทำคอมาก
ฝั่งฝั่งนู้นจบเป็นไงบ้างครับพี่
โอ้ชิวครับชิว ร้อยตัวเอง อืมเก้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะทำยังไงให้เหลือแปดสิบสองอ่ะเออเออได้ไง
ไม่ไม่รู้ครับ พลาดลองลองถามสกอร์พลาดดิครับ
อืมถาม
สองร้อยสี่สิบเจ็ด
อือเกือบห้าสิบโอเกือบครึ่งสามร้อยแล้วนะไม่มีใครเขาเลือกแบบสองนาทีกันหรอกบ้าบอ
จริงเชื่อครับไม่โม้
เอาด่านแบบด่านร้อนแรงด่านไฟไง เอาเอาเน็ตหลุดเอา
อ๋อ อ๋อ
เอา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 เน็ตหลุด เอาเน็ตหลุด
ระวังโน้ตไม่หล่นนะครับพี่
มามามาเน็ตหลุดแล้วเอ้ยโน้ตหลุดไรโหลดแล้วโหลดแล้วเข้าใหม่แล้วเพลงนั้นอยู่ไหนวะโอ้โหเมื่อกี้หลุดโอ้โหไหนวะนี่นี่เพลงนี้
เพลงไหน
ไม่ไงสามนาทีไง แล้วก็เอาด่านไฟเออร์ไปเลย
เฮ้ยเลย เพลงนี้จะขนาดไหนเชียว
เดี๋ยวก็รู้เอง
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> เจดี้
โอ้ เอ้ยดูฟังจากเสียงแล้วเพลงนี้น่าจะอ่อนนะ
ขี้โม้ว่ะ
เดี๋ยวดงไม่ได้ดูครับพี่
โนมิด เออเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้หลบ ขอโทษคำพูดเมื่อกี้ครับพี่
อะไรครับ
ดูดูจากสภาพแล้วน่าจะไม่ไหว
มาดิครับมาดิครับเออ
แล้วฝั่งฝั่งนู้นเป็นไงบ้างครับ
เฮ้ยชิวชิว อ่าไหวเปล่าอะไรอ่ะห้าตัวแล้ว
ไปห้าตัวเองครับพี่
อืมมาดิมาดิ สิบตัวเฮ้ยเจ็ดแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ถึงไม่ถึง
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุก
ไม่ไม่ติดกันเลยแล้วครับพี่
ปั๊มปั๊ม สิบสองแล้วนะ ปั๊ม
ห่างกันหกหมื่นเอง ง่ายๆเดี๋ยวก็ตามทัน
มาเดมาเดมาเด อืม มาเดครับมาเดครับ อืมท่อนรวมมาแล้วนะ อะไร
ห่างกันหนึ่งคนแล้วครับพี่
ไม่ไหวหรอ
ไม่ไหว
แพ้ แพ้นะแพ้แล้วแพ้แล้ว
ไม่แพ้ยังเหลือเวลาอีกเอ้ยเอ้ยโอ้โหติ้ง
มันมันมันจบแล้วมันจบแล้ว
เฮ้ยเหลือยี่สิบวิไม่มีโน้ตเร็ว
ไม่มีแล้วไม่มีตั้งแต่สามสิบแล้วอืมอะไรครับเนี่ย
แย่ละ อืมไม่เห็นไม่เห็นเฟี้ยวเลยเพลงเนี้ย ไม่มีโน้ต
อยู่แล้วอือไม่พูดเยอะ สกอร์ค้ำคอ สกอร์ค้ำคอ
ห่างกันแค่นิดเดียวเองห่างกันแค่นิดเดียวเอง
นิดเดียวอะไรหาหลายหมื่นเลยนะ
เฮ้ย
หลายหมื่นไง
หลายหมื่นเงี้ย
อืมหลายหมื่นมี boxing match ดีกว่าเงี้ยด่านไฟไงเอาถ้าเอา
อุ้ย boxing ง่าย boxing ง่าย
เออง่ายเออ
ง่ายนะ
อย่าให้กูเห็นมึงพลาดนะ กูเห็นมึงพลาดแล้วก็กูจะประจานมึง
เฮ้ย ให้ดู ทำตัว ถ้าท่อนรวมมาไม่ไม่ไหวนะครับ
มาแล้ว โอ้ไม่ไหวเออไม่ไหวเออโมโม ว้า
ทำมาแป๊บเดียวก็พลาดแปดแล้วครับ
หวาอะไรอู้ สวัสดีครับสวัสดีครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาดิมาดิมาดิ เฮ้ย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 กดเอาแค่นี้ก็กดพลาดแล้วเหรอ
อี อี
<laughs>
แต่ก็หักกันสองหมื่น
โอ้อยู่แล้ว
ไม่เป็นไรหรอก อืมยังมีให้แก้มือท้ายท้ายเพลงอยู่
มามาดิมาดิท้ายเพลงก็มา อืม เฮ้ยพลาดจะห้าสิบแล้วนะเอาห้าสิบแล้วนี่
อืมเอ้ยนี่ห้าสิบละคือไปไง
ยังไม่พลาดเลยนะเนี่ยอะไรครับเนี่ย
วิ่ง แล้วเลขหกตรงนั้นคืออะไรกัน
อ่า เออหมายถึงคอมโบเมื่อกี้ดิหายไปละ
อ๋อ
ทักแป๊บเดียวหายเลย
ห่างกันสี่หมื่นแย่ละนี่ต้องชนะดิ
ฮึบ มาดิมาดิมาดิ สามแสนหรือเปล่า
และเอาสามแสนง่ายๆจิ๊บจิ๊บ
มาแล้ว
ไอ้ ไอเพลงเลยที่หว่า ไม่มีต่อเลว
ปากแซบจังวะ
ให้ถึงสองร้อยเลยไหม อืม
อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเอาเลือกเพลงเลยให้เลือกเลยเอาเพลงอะไรมาอ่ะอ่ะขอแบบ
ได้เลยได้เลยได้เลย
ขอแบบหนักๆอ่ะให้เลือกเลยอ่ะอ่ะให้เลือกเลย
โอ้ให้เลือกเลย
เออให้เลือกเลยเลือกเดี๋ยวเลือกเดี๋ยวดิเอาเดี๋ยวดิเอาเอาแบบที่ตัวเองโหดๆอ่ะเอาไหวปะไหวปะ
ได้เลย ได้เลยได้เลย
เอาเดี๋ยวเลือกมาดิเอาเลือกมาดิเอาเลือกมาดิเอาเพลงอะไรเอาเพลงอะไร
เพลงดีอ่ะ
เฮ้ ยโอ้โห
เพลงดีอ่ะ
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเอมาแล้วมาดิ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 เอ้ยแล้วกูอยู่ฝั่งบอสด้วยเอาดิเอาดิโอ้
อืม
มาดิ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 
มีมาเลยมาเลย ฝึกเพลงนี้มาอย่างนานนะฝึกเพลงนี้นานมาก น่าจะเล่นได้
อืม เอ้ยเอ้ยเอ้ยพลาดแล้วพลาดแล้วเออนั่นแหละ
เฮ้ย แน่นอนว่ามันต้องไม่แพ้
เฮ้ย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  อืมอืมอืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ปุ่มมึงกับกลุ่มมึงนี่คนละคนละโลกเลย
อืมนั่นแหละครับ
อืมอืม โอ้ย พลาดดิเออเออ <laughs> มาดิมาดิมาดิ
เอาเลย นี่ครับไม่พลาดตรงนี้
อืม โอ้ยโอ้ยอยากไปหวันโอ้ย อืม เป็นอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
เจอ
เฮ้ย
เฮ้ยแย่ละแพ้แน่
แพ้นะแพ้นะ เอาดิเอ้ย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 
เฮ้ย ก็ห่างกันหมื่นเดียว
อะไรครับอะไรครับอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย
ปากแซบปากแซบ
เฮ้ย
ปากแซบจังเลย ปากแซบจังเลยครับอืมห่างกันตั้งสองหมื่นกว่าเลยนะ
ห่าง เฮ้ยแย่ละ
สองสามหมื่นว่าปากแซบเกินให้เลือกเลยเนี่ยโอ้โหเอามาอีกสักเพลงไหมอ่ะ
เออ เออ
อีกสักเพลงไงเอาเพลงเลยเอาเพลงเลยเอาเลือกเลยเอาเลือกเลย
เฮ้ยได้เลยได้เลย
เอาเลือกเลยครับเลือกเลยครับ เฮ้ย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 โอ้ยมาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับอยากเจอเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเบียวให้เลยเอากดไม่ทัน
อืม เฮ้ย
มาดิมาดิมาดิ
มาเลยมาเลยมาเลย
อะไรครับเนี่ย
เพลงต้องตั้งใจเล่นละ
มาเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ปึ๊บปึ๊บ
อย่างนี้ต้องชนะแล้วแหละ
อืมกี่โมงกี่โมง
เฮ้ยเฮ้ยอยู่กับพาตีเฮ้ยอะไรกัน
อาสีแล้วนะอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย พาสีแล้วหรอ
แย่ละ
ไหวไหวเปล่า
ไหว ต้องตามทันยังเหลือเวลาอีกตั้งหนึ่งนาที
นึบ จะจบแล้วนะอะไรกันตามไม่ทันเหรอ
ทัน
อ๋อกลับบ้านนะ
เด็กมันจะเป็นตัวอะไรอะไรอะไร
อะไรอะไรอะไรเตรียมตัวแล้วนะอะไร
ความเตรียมตัว ไอ้ไอ้ ห่างกันแค่สองหมื่นแท้
สิบวิอะอะไรเนี่ยจะจบแล้วนะ ทันเปล่าทันเปล่าเราอะ
ไม่ทันไม่ทัน
ปากแซบเกินปากแซบเกินเลือกเพลงอะปากแซบเกินอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรอะไร
สามหมื่นเจ็ดเองเจ๊ย
โอ้โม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 
โอ้ย
easy easy
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.